ผมมีสมาธิสั้น วิตกกังวล ควรแก้ยังไงครับ ทางการแพทย์เขาให้มันเป็นสองโรคเลยนะ โรคสมาธิสั้นโรคหนึ่ง โรควิตกกังวลเป็นอีกโรคหนึ่ง เอาสมาธิสั้นก่อนเนาะ จัดตารางเวลาทั้งใน การดำเนินชีวิตปกติหรือทำกิจกรรมต่างๆ อันนี้สำคัญมากเลยนะครับ อันนี้ผมก็จะเน้นข้อนี้แหละ วิธีแก้ปัญหาเรื่องสมาธิสั้นเนี่ย ทำให้มันเป็นตารางฮะ อย่างของพระภิกษุสามเณรเราหรือนักบวชเราเนี่ย ก็จัดตารางชีวิต ให้ดีนะครับ นอนให้เป็นเวลา ตื่นให้เป็นเวลา แล้วก็ ทำสิ่งต่างๆให้มันเป็นเวลาครับ ปรับพฤติกรรมและสภาพแวดล้อม จัดตารางเวลาให้ชัดเจน นะเช่นกำหนดเวลานอนเวลาตื่นเวลาทำกิจกรรมต่างๆ แยกสิ่งรบกวน ก็คือหาที่เงียบๆที่ไม่มีโทรศัพท์หรือเสียงดัง เพื่อช่วยให้มีสมาธิมากขึ้น แบ่งงานเป็นช่วงสั้นๆ ฝึกนะฮะเนี่ยเช่นอ่านหนังสือ ครึ่งชั่วโมง แล้วก็ออกไปเดินจงกรม15 นาที แล้วก็กลับมาอ่านใหม่ทำสั้นๆนะฮะ ถ้าจะแนะนำให้ไปนั่งเขี่ยโทรศัพท์มันก็กระไรอยู่ใช่ไหมฮะ เราเป็นบรรพชิตเนาะก็อ่านหนังสือครึ่งชั่วโมง ก็สมาธิเราสั้นทำทีเดียวลากยาวไม่ไหวเดี๋ยวมันเครียด ถ้าครึ่งชั่วโมงไม่ไหวก็ตัดลงมาสัก20 นาที นะแล้วก็มาเดินจงกรม ขณะที่เดินจงกรมเห็น ใบไม้เห็นขยะก็เก็บได้นะฮะเป็นข้อวัด นะผ่อนคลายด้วยนะไปเดินที่ลานต้นโพลานเจดีย์ มีใบไม้หล่นลงมาเราก็ยังไม่ต้องใช้ไม้กวาดก็ได้ เอามือไปหยิบไปเก็บบ้างพอได้ผ่อนคลาย นะเราก็กลับเข้าไปอ่านหนังสือ นะครับนี่ถ้าอยู่ในช่วงเรียนนะหรือจะทำสมาธิก็ได้นะ นั่งสมาธิ นะก็ฝึกนั่งกำหนดสั้นๆก่อน นะ15 นาที20 นาที30 นาที ฝึกไปทีละน้อยๆนะอย่าเพิ่งไปฝึกทีเดียวลากยาวได้มันจะเครียด นะฝึกไปทีละน้อยๆสังเกตความสุข นะต้องทำให้ตัวเองมีความสุขนะครับนะให้เราตั้งเป้าหมายเล็กๆหัดตั้งเป้าหมายเล็กๆ1 วัน เราจะท่อง คาถาธรรมบท วันละ1คาถา1คาถาเนี่ยนะครับท่องเวลาที่เหลือตอนออกไปเดินก็ทวน ทวนไปเรื่อยๆเบาๆผ่อนคลาย เดินเก็บใบโพเก็บใบไม้ลานโพลานเจดีย์ไปด้วย ทวนเบาๆนะฮะตั้งเป้าหมายเล็กๆวันละ1คาถาเนี่ย ถ้า1 ปีผ่านไปมันได้365คาถานะ ทีนี้เนี่ยพอ1 ปีผ่านไปเนี่ย ปรากฏว่าเราทำสำเร็จ365คาถา มันเป็นความภูมิใจฮะ มันเป็นความภูมิใจเป็นความมั่นใจ ก็คือว่าเราค่อยๆทำวันละน้อยๆนี่แหละแต่มันก็จะเพิ่ม ทำให้มันเป็นระเบียบ คนที่มีสมาธิสั้นเนี่ยเขาต้องให้เป็นระเบียบเลยนะครับ ปล่อยปละละเลยไม่ได้มันเรื่อยเฉยเลยนะ นั้นต้องทำให้มีตารางขึ้นมาแล้วก็ทำอย่าไปกำหนดเยอะ มันไม่ไหว